สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Avengers Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ แพทจะมาอยู่บนต้นไม้หนึ่งวันนะคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ ไปนะคะ นี่นะคะ ต้นที่เราจะมาอยู่กันนะคะ คือ ต้นพวกเนี้ยสูงเนี่ยสูงมากเลยนะคะทุกคน งั้นเราไป ขึ้นกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เก็บโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์ตก นี่นะคะ ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย อืม บายบายบาย one two three go ฮู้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 อ่ะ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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮู้ฮู้ นั่งอย่างนี้เลย นี่นะคะ เราขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้ว ขึ้นยากมากค่ะทุกคน โอ๊ยตายตายตาย นั่งยากหาที่นั่งดีกว่า เปลี่ยนที่เสร็จแล้วนะคะ ไม่เป็นไร เราไม่เล่นนะคะ เราอยู่บนต้นไม้เรามาทำอะไรดี อยากเล่นโทรศัพท์ไปเอาโทรศัพท์มาเล่นกัน เฮ้ เอามาแล้วนะคะ นี่ นั่นโอ๊ยอุ๊ยโทษ ขออภัยนะคะ เราเปิดเต้นกันเลย บ่ายโมงสิบเจ็ด เก็บที่แล้ว เกมนี้สนุกมากทุกคน มีเพลงให้ฟังด้วย เอาครึ่งวันก็พอ เหนื่อยแล้วถือกล้อง วันทูที่ เพลงให้พวกที่ทนงานค่ะ สนุกมากทุกคน
มีคนมาถามฉันบ่อย ว่าทำไมชอบไปไหนคน
ว้าย แพ้ค่ะแพ้ อยากลงไปเดินเล่นจังเลย งั้นเราลงไปเดินเล่นดีกว่า สักหนึ่งนาทีคงไม่เป็นไรหรอกนะ ไปเลยค่ะ แฮ่ ลงมาอยู่ข้างล่างข้างล่างแล้วนะคะทุกคนฉันเอาไปกัน เดินเล่นค่ะเดินเล่น เดินเล่นนะคะเดิน อุ้ย แม่เรียกแล้วเราคงต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอ่อ เอ่อ คลิปเราจะลงทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะคะ งั้น แพทก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ